และมีวิธีปฏิบัติอย่างไรครับ ให้หยุดกินข้าวหรือว่าผัดกันกินข้าวครับหากว่ามีผู้มาลงคะแนนนะครับ และข้อที่สอง หลังจากที่เลือกตั้งเสร็จแล้วนะครับ เกิดกรณีว่านับคะแนนไปนับคะแนนไป เกิดสอบจ.มีคะแนนเท่ากัน เกิด อบจ.มีคะแนนเท่ากันคณะกรรมการมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสำหรับคำถามครับปรบมือได้ครับ แสดงความประสบความสำเร็จครับผมแก่อยู่ที่ เรื่องเรื่องที่ผมมีข้อสงสัยเลยนะครับ ครับ คำถามที่หนึ่งนะครับว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะมีเวลากินข้าวไหม นะครับ แบ่งออกเป็นสองกรณีครับหนึ่งนะครับเราจะมีกปน สำรองอยู่สองท่านเนาะ กรณีหนึ่งนะครับเรา สับเปลี่ยนกันไปกินได้ นะครับสับเปลี่ยนไปกินได้หรือสอง นะครับถ้า มีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่มากนัก เราอาจจะขออนุญาตทานข้าวแต่ไม่ไปทานข้างนอกนะครับต้องอยู่ในที่เลือกตั้ง นะครับ ขอปิดหน่วยไปกินก้อยก่อนดูร้านก้อย ทั้งสี่บ่ได้ครับคือ ขอหยุดได้นะครับแต่ต้องอยู่ในที่เลือกตั้ง แล้วก็ใช้เวลาพอประมาณ นะครับใช้เวลาพอประมาณนะครับ ฝากข้อสังเกตอีกนิดนึงนะครับทุกวันนี้เรา นิยมบริโภคกาแฟ แก้วกาแฟนะครับขอความหน่อยจะมาตั้งบนโต๊ะ ถ้าเกิดล่มใส่บ้านเลือกตั้งครับโอ้ยงานเขาครับ ควรจะมีมุมเอกเทศต่างหากนะครับมุมกาแฟ นะครับ คำถามที่สองของคุณพ่อนะครับถ้านับไปนับมาคะแนนเท่ากันตรงกันสบตตรงสอบจตรงกันจะทำยังไงสนายกเท่ากันจะทำยังไงนะครับ เราเป็นหนึ่งหน่วยเลือกตั้งในเขตเลือกตั้ง นะครับถ้าเท่ากันเราก็รายงานไปเท่ากันแหละครับเราจะไปรวมคะแนนอยู่ที่ เขตของใครของมันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาคะแนนของทุกหน่วยในเขตมาร่วมกันแล้ว สมมุติว่าคะแนนเท่ากันก็เป็นหน้าที่ของกกต.นะครับจะดำเนินการในส่วนของนายก ถ้าหน่วยเรานับ มันกับว่าเท่ากันเนาะในหน่วยเท่าว่ามันคนเดียวเนาะเอาคะแนนของแต่ละหน่วยครับไปรวมกันที่จังหวัด นะครับไปรวมกันที่จังหวัดนะครับ